มาเนชั่นทันข่าวเที่ยงคุณผู้ชมคะจะพาไปดูบรรยากาศการประชุมคณะรัฐมนตรีกันบ้าง ตามรายงานนักข่าวของเราบอกว่ามีหนึ่งท่านหน้าตึงมาก
ฮะ
แต่ก็มีหนึ่งท่านยิ้มแย้มมากกำลังพูดถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณล่ะค่ะรวมไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยให้คุณผู้ชมทายกันเล่นๆก่อนนะ
ฮะคนไหนตึงคนไหนยิ้ม
คนไหนตึงคนไหนยิ้มแล้วพาไปดูบรรยากาศกันค่ะมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะเริ่มต้นที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากันก่อนนายกรัฐมนตรีนะคะเมื่อเช้าเข้าทำเนียบไปประมาณ 8 โมงเช้าอ่ะและเป็นบรรยากาศตอนช่วงเดินคุณผู้ชมเดินระหว่างตึกไทยคู่ฟ้ามายังตึกสันติไมตรีนะคะนักข่าวเนี่ยพยายามจับสังเกตจับท่าทีของท่านตลอดการเดินนะปรากฏท่านมีสีหน้าเรียบเฉยมากไม่ตอบคำถามนักข่าวเลยนะนักข่าวเนี่ยถามว่าเดี๋ยวจะมีการร่วมประชุมกับพรรครวมไทยสร้างชาติกับเหล่าบรรดา36
ฮะ
สสหรือเปล่าปรากฏท่านนิ่งอ่ะ
ฮะ
ท่านไม่ตอบค่ะวันนี้แทบจะไม่หันมาสบสายตานักข่าวเลยนะคะ แต่ก็มีรายงานคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ประมาณ 4 โมงเย็นนะคะพลเอกประยุทธ์จะเรียกประชุม 36 สสของพรรคทั้งระบบเขตทั้งแบบบัญชีรายชื่อเตรียมความพร้อมเปิดสมัยประชุมสภานะคะและก็เป็นการหารือทิศทางการโหวตประธานสภาด้วยรวมไปถึงรองประธานสภาของพรรคค่ะ ขณะเดียวกันค่ะไปดูอีกหนึ่งท่านเพิ่งกลับมาจากอังกฤษใช่ไหมคะ
ครับ
บินลัดฟ้ากลับมาสดสดร้อนๆวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็เข้าทำเนียบมาประชุมครม.นะคะเห็นบอกลงจากรถมาท่านก็สีหน้าสีตายิ้มแย้มเลยค่ะนี่เป็นการปรากฏตัวครั้งแรกหลังบินกลับมาจากอังกฤษท่ามกลางกระแสดีลลับล่ะค่ะกับคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเพื่อจะให้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเป็นยังไงคะยิ้มแป้นลงมาจากรถเลยนะคะอารมณ์ดีเลยค่ะคุณผู้ชมนักข่าวก็เลยทักทายท่านพลเอกประวิตรเลยวันนี้ดูหน้าตาท่านสดใสนะคะไปดูแข่งม้ามาเนี่ยที่อังกฤษเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วทางนักข่าวก็ให้ชี้แจงหน่อยกระแสข่าวลือที่บอกไปอังกฤษไปดีลลับกับคุณทักษิณปรากฏพลเอกประวิตรไม่ตอบนะ ยังยิ้มอยู่แต่ไม่ตอบทำได้เพียงส่ายหัวเล็กน้อยก่อนจะเดินเข้าไปในห้องรับรองสีเหลืองนะคะซึ่งภายในห้องก็มีพลเอกประยุทธ์และพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารออยู่ด้านในแล้วนะคะนี่บรรยากาศตอนเดินทางมาถึงยิ้มแย้มนะ ขณะที่ความเคลื่อนไหวของพลังประชารัฐคุณผู้ชมวันนี้นะคะ27 มิถุนายนจะมีการเรียกประชุมสสของพรรคช่วงบ่าย 2 โมงค่ะกำหนดการเดิมเนี่ยเป็นการประชุมที่พรรคแต่ล่าสุดนักข่าวเรารายงานว่าเปลี่ยนที่นะคะไปเป็นมูลนิธิอนุรักษ์บ้านป่ารอยต่อ 5 จังหวัดแทนก็เตรียมความพร้อมเรื่องของการเปิดประชุมสภาและก็หารือเรื่องของแนวทางโหวตเลือกประธานสภาค่ะ นักข่าวเนี่ยก็คุยกับพลเอกประวิตรต่อนะหลังจากที่ประชุมครม.แล้วเสร็จใช่ไหมคะถามว่าการเดินทางไปอังกฤษเป็นยังไงสรุปท่านตอบแล้วตอนหลัง
ฮะ
ท่านบอกก็ไปดูแลร่างกายตัวเองส่วนที่มีกระแสข่าวบอกไปดิวการเมืองไปพบกับคุณทักษิณทางพลเอกประวิตรบอกไม่มีไม่พบแล้วย้อนถามนักข่าวอีกจะให้ไปพบใครนักข่าวบอกก็ไปพบคุณทักษิณไง พลเอกประวิตรบอกโอ้ยผมจะไปพบยังไงไม่เจอกันมา18 ปีแล้ว นักข่าวก็ไม่หยุดถามนะ
ครับ
ถามต่ออีกไม่เจอกันแล้วยกหูโทรหากันบ้างไหมพลเอกประวิตรบอกไม่มีโทรก็ไม่พูดกัน ส่วนหากมีการเสนอชื่อพลเอกประวิตรให้เป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมหรือไม่พร้อมท่านตอบว่ายังไงคุณผู้ชมไปฟังด้วยตัวเองเลยค่ะ
ชี้แจงเรื่องที่ไปอังกฤษ
เรื่องอะไร
เรื่องที่ไปอังกฤษอะครับ แล้วเขามาบอกว่า
ไม่ได้ไปไหนไปดูแลเรื่องร่างกายตัวเอง
ครับ
นะไป
เขาบอกว่าไปพบคุณทักษิณครับ
โอ้ ผมจะไปพบยังไงแล้วผม โอ้ยเจอกัน18 ปีแล้ว
ครับ
ไม่ได้มีการตกลงกันไม่มีเมีย
ท่านครับ
เขาก็ไม่พูดกัน
หากมีการเสนอชื่อท่านเป็นนายกเนี่ยท่านพร้อมไหมฮะ
โอ้ยยังไม่พูด
โอ้ยยังไม่ได้พูดถึงตอนนั้นหรอกรอไปก่อนคือเมื่อสักครู่นักข่าวเขาจับสังเกตนะโอ้ยหลายโอ้ยทีเดียวนะคะให้สัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยนะคะนักข่าวก็ถามต่อเหมือนกันเดี๋ยวจะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรควันนี้จะกำชับอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าพลเอกประวิตรก็บอกว่าก็เป็นการประชุมเรื่องทั่วไปของสสใหม่ที่เข้ามาก็จะมีการพูดจาให้ปฏิบัติตามข้อกฎบังคับของสภาส่วนจะมีการหารือเรื่องของโหวตประธานสภาหรือเปล่าพลเอกประวิตรบอกก็ไม่หรอกครับยังไม่มีการพูดจากันไปคงจะมีการพูดคุยกันภายในพรรคก็ต้องถือเป็นมติของพรรคด้วย นักข่าวถามอีกจะเป็นการฟรีโหวตหรือให้โหวตที่ทางเดียวกันของพรรคพลเอกประวิตรบอกโถ ก็บอกว่าประชุมยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นอะไรสำหรับทิศทางการโหวตประธานสภาเนี่ยจะเคาะในวันนี้เลยหรือเปล่าพลเอกประวิตรบอกก็ตอบไปแล้วก็มาถามอีกแล้ว ส่วนกระแสข่าวที่เสนอชื่อคุณสุชาติตันเจริญชิงเก้าอี้ประธานสภาพลเอกประวิตรบอกไม่มีเอาลองฟังจังหวะให้สัมภาษณ์ช่วงนี้กันค่ะ
นี่เขา
แล้ววันนี้ประชุมบริหารพรรคกำชับอะไรบ้างไหมครับท่าน
อ๋อก็ประชันก็เรื่องทั่วๆไปของสสใหม่อะ
ครับ
สสใหม่ที่จะเข้ามาก็มีการพูดจากันให้ปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของสภา
เรื่องการโหวตประธานสภาด้วยไหมครับท่าน
ไม่ฮะเขายังไม่มีการพูดจากันเดี๋ยวพูดกันในพรรค
ครับผม
นะครับก็ดูว่ามติในพรรค
วันนี้ให้สัมภาษณ์ยาวนะ
อ่า
ให้สัมภาษณ์ยาวคุณผู้ชมแล้วนักข่าวก็ถามอีกเหมือนกันบอกว่าระหว่างพลเอกประวิตรกับพรรคเพื่อไทยใครจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีในกรณีที่ฝ่าทางตันการเมืองพลเอกประวิตรบอกไปถามเขาเมื่อถามย้ำว่าชื่อของพลเอกประวิตรถูกมองว่าจะปลด3เงื่อนไขคือรัฐประหารการได้เสียงสวและการรับประกันคุณทักษิณกลับมาพลเอกประวิตรนี่ตึงทันทีแล้วค่ะไม่ยอมตอบคำถามนี้นะคะขึ้นรถกลับไปเลยนี่เป็นคำถามทิ้งทวนเหมือนวงแตกแล้วค่ะตอนนี้
ฮะ คือจริงๆกับบิ๊กป้อมเนี่ยนะ เวลาประชุมเสร็จหรือเวลาเสร็จธุระแกอารมณ์ดีนะ
ค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสเจอคำถามนักข่าวเข้าไปแต่ละที มักจะไปเครียดก่อนขึ้นรถตลอดเนี่ยนะฮะ
ไม่อยู่หลายวันไงนักข่าวก็อยากจะถามคำถามที่มันเป็นประเด็นร้อนช่วงที่ท่านไม่อยู่เมืองไทย
ฮะก็ แม้แต่ผมงงนะโทรศัพท์นี่แหละคือโทรก็ไม่พูดกันแล้วแปลว่าโทรหรือเปล่าหรือยังไงบอกโทรก็ไม่พูดกันหรือจริงๆไม่ได้โทรเลยแต่เนี่ยมีหลายคนมาถามฮะบอกเอ๊ะจริงๆนักการเมืองเขาจะคุยกัน เขาวิดีโอคอลกันไม่ได้เหรอ
ค่ะ
เขาโทรศัพท์กันไม่ได้เหรอทำไมถึงต้องมีข่าวว่าบินทีก็บอกไปเจอหน้าค่าตากันทีหนึ่งบอกก็ไม่ทราบเหมือนกันอาจจะอยากเรียกว่าคือไม่ได้บอกว่าจะมีดีลนะท่านผู้ชมแต่หมายถึงว่าบางทีบางคนเขาอาจจะอยากคุยหน้าต่อหน้า face to face แบบนี้ตัวต่อตัวแบบนี้นะฮะแต่นี้เจ้าตัวยืนยันบอกไม่มีไม่ได้ไปพบไม่ได้อะไรกันเลยเนี่ยนะครับ